กลับไปใช้สีหลักแล้วครับสีส้ม
กลับมาเสียงหัวเราะได้แล้วไปพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาล่าเริงเหมือนเดิมครับอยากเก่งก็ซ้อมครับมาทำให้คนที่รักเราอ่ะมาดูแลคนที่เรารักเราแล้วเรารักไม่ดีกว่าเหรอแพ้แค่เปลี่ยนสีแล้วก็เอารอยยิ้มกลับมา
ก็มาเลย
ก็โจ๊กเปก็ได้นะถ้าโจ๊กไม่ติดเลย
เองทั้งสองแก๊งพร้อมยังครับ
ส่งเงินแก๊ง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ครับครับพร้อมครับ
เคยผมในระหว่าง story นี้มีอะไรที่มันรู้สึกว่าเกินเลยหรือว่าอะไรที่ไม่พอใจที่จะต้องคุยกันไหมครับ
ฝั่งผมไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไปดอกภาพไป
KOD อยากใช้สีขาวต่อไหมครับ
ถ้าเก็บรายเดือนก็เดี๋ยวทอดให้ครับ
โอเคครับนั่นก็ตามนั้นก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าอยากใช้ผมก็เอาอาทิตย์ละเอ้ยเอาเดือนละ 3M เหมือนที่ผมบอกครับ เพราะถ้าไม่ใช้ก็เปลี่ยนได้เลยครับ
โอเคทาง KOD มีเวลาระยะเวลา7 วันครับในการเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนสีกับสภา แล้วก็จะได้รับ protect 14 วันนะครับ รวมถึงชุดห้ามใส่แล้วนะครับชุดสูทชุด hood ถ้าจะใส่ได้ก็ต่อเมื่อใส่เกราะเท่านั้นไปเล่นกิจกรรมนะครับ
เดี๋ยวส่งให้เลยก็ได้ครับไฟล์สูตรสี
โอเค
เปลี่ยนสีใหม่โฉ
โอเค
กระเป๋า1093ครับสภาฝากตามเรื่องชุดหน่อยนะครับผมให้เขาแก้ไป
สีใหม่
มาแล้วครับ
ได้เลยเดี๋ยวสภาตามไปของสเต็ปโฮดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ ทางสเต็ปโฮดรับ protect ไหมครับ
รับครับรับ
โอเคครับเปลี่ยนแล้วแยกย้ายได้เลยนะครับส่วน KOD ถ้าจะแจ้งลงสุดมาแจ้ง
ครับผม
แจ้งสภาได้เลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
โฉ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับโฉ
พี่โฉไปเลย
ก็ส่งให้สภาเลย
ไอ้โฉแล้วไอ้ 1M อะไรที่บอกที่คุยเขา
คืออะไรกูยังไม่รู้เลยเพื่อน
ก็แก๊งจะต่อได้ไหนได้เลย
1M อะไร
ไปแก้สูตรกันไหม
ไม่มีใครคุยหรอก
ส่ง
ไม่แล้วใครบอกว่า 1M ที่ไอ้เนี่ยเขาจะใส่ไอ้ค่าสูตรค่าอะไรให้
ผมอ่ะเป็นคนพูดถ้าเขาให้ถ้าเขาจะให้ 1M อ่ะมันอันนี้หมายถึงเรื่องสูตรจ่ายได้
อ๋อ
สวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เพิ่งทำงานเสร็จ
สนุกครับพี่มันใช่ครับเต็มที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต็มที่แล้วครับพี่
อะไรนะอะไร
เต็มที่สุดๆโคตรแข็งโคตรตึง
สุดแล้ว
โคตรโหด
แล้วใช่ไหม
สุดครับ
ไม่เป็นไรหรอกก็ฝึกประสบการณ์ได้แค่นี้ดูจากที่วันเริ่มต้นดิมาแค่นี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้ว
น่าจะกลับไปใช้สีหลักแล้วครับสีส้ม <laughs> สีส้มครับ
ไม่เป็นไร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 วันหนึ่งค่อยพร้อมก็จบครับ เดี๋ยวค่อยมีอาวุธมันก็นั่นแหละเดี๋ยวค่อยขึ้นอาวุธกันอะไรกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ ปากฉลามยังมีอยู่เลยพี่
เออ แค่นี้ก็เก่งมากแล้ว ใช่ไหมครับสุดหล่อ
ใช่ครับ
แห้งเลย
พี่ปูสวัสดีครับปู
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูก
โดนยาวเลยพี่ช่วงนี้
ทำไมพี่โจ๊กเล่นเล่นไปเถอะ
ตึงเลย
มันไม่ได้เสียของมันไม่ได้อุ้มไม่ได้อะไรก็
ตรงนี้ mindset แก๊งมันแย่ๆนิดหน่อยพี่ก็
mindset
ปรับ mindset ใหม่ใช่ครับเพราะว่าจะไปซ้อม
ไม่เป็นไรอย่าไปเล่นให้มันสนุกครับ เล่นให้มีรอยยิ้มครับ ไม่อยากให้เครียดไง
แต่ก็ว่าน่าจะหาเล่นอีกแหละครับพี่ไม่ผมไม่หยุดแค่นี้ครับ
เอาอยู่ต้องกันอยู่แล้วครับทำไมหาเล่นเอาอะไรแดกล่ะครับน้อง
ก็
ครับผม
ก็ใช่ครับ โอ้โห
ก็ต้องหาซ้อมหาเล่นหา stream อะเนาะ ถ้าไม่หาเล่นหาซ้อมเอาอะไรกินอะน้อง
ข้าวเกลือ
พี่พูดตรงไปไหม
ตรงครับพี่ตรงดี
ครับ
ชอบครับชอบ
สู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อครับ
ก็ต้องขาย
ใช่ครับ
พี่เปา
ใช่ครับมันก็ต้องเล่นต่อพี่ก็ต้องเล่นเลยปะ
มันก็ต้องขายเนาะ
ใช่ครับพี่ก็ต้องพี่ก็ต้องขายเหมือนกันครับ ใช่ครับ
ไม่ขายเอาอะไรแดกอะ
ใช่ครับพี่ก็ต้องขายเหมือนกัน ใช่มันจำเป็นนั่นแหละมันบังคับเราอะใช่
นอกเรื่องเนี่ยใครมีข้าวไหมอะขอจานหนึ่ง
กลับมาเสียงหัวเราะได้แล้วตอนแรกเครียดอยู่แล้วครับ จะเครียดทำไมอะอเล็กมันแค่ไฟ
ไม่ได้เครียดเลยครับพี่ไม่ได้เครียด
มึงเจอกับใครมึงเจอกับสเต็ปโหด
ก็อย่างที่เขาว่าแบบว่า
ถ้ามึงเจอกับเสียไม่ได้มึงก็ชนะถูกปะล่ะเอาใครกอดกูนี่
เอาใครวะ
ฟอร์มน้องๆผมตกเฉยๆครับพี่ช่วงนี้
ฮัลโหลเดี๋ยวครับ
เฮ้ยทำไมหน้าคุ้นจังวะ
ใครกอดกูวะอุ้ยอย่ากอดเลยครับผมอ่อนไหวง่ายผมชื่อเปาครับ CPU ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ใครครับเนี่ย
แหมแนะนำตัวเร็วซะด้วยไงก็อย่างที่เขาว่าแบบอย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าซีลงอย่าซีเรียส
อะไรอย่างนี้เวลาพี่แบบมาดูปุ๊บแล้วเห็นอเล็กแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็ไม่ค่อยสบายใจเอาให้มันสนุกดีกว่าเอา mood แก๊งกลับมาดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าอเล็กเครียดอ่ะคนอื่นก็ต้องเครียดตามถูกต้องปะล่ะหัวแก๊งเครียดอ่ะใช่ปะล่ะ
ก็นั่นแหละพี่พยายามไม่เครียดครับเดี๋ยวก็คิดว่าผู้นำโง่พาแก๊งตัวเองไปตาย
ใช่เราก็ตายกันหมดไงถูกป่ะ
ก็ใช่ครับ
เข้มแข็ง
แต่อยู่ที่ว่าคนในแก๊งจะ
พาคนไปตาย
ทำมันได้หรือเปล่า
ก็ถ้าอเล็กเข้มแข็งอ่ะคนในแก๊งก็เข้มแข็งถ้าอเล็กอ่อนแอคนในแก๊งก็อ่อนแอมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละถ้าอเล็กเครียดคนดูก็เครียดถ้าอเล็กดีอเล็กยิ้มคนดูก็ยิ้มมันก็แปรผันตามอารมณ์ทั้งหมดแหละครับมันขึ้นอยู่กับตัวอเล็กครับอเล็กคือศูนย์กลางอยู่แล้วครับ
ตอนแรกผมเหนื่อยพี่เหนื่อยเรื่องแก๊งด้วยครับคือแบบ
เหนื่อยก็พัก
เหมือน
พวกนี้ก็เช้าแล้ว
กลับมาอยู่จุดเดิมอ่ะพี่
ไม่เป็นไรเราเคยไต่ขึ้นไปได้ใช่ไหมเราเคยไต่ขึ้นไปได้เราเคย
ใช่ครับ
ในจุดที่มันดีบางครั้งมันก็จะมีลงบ้างแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราจะขึ้นไม่ได้นี่ก็แค่สู้ต่อแค่นั้นเอง เก่งมากแล้วพี่เห็นเราตั้งแต่แบบอะไรอะตัวแยกตัวออกมาทำแยกตัวออกมาเริ่ม เห็นตั้งแต่ที่ไหนที่ไหนที่ไหน มาแค่เนี้ยกับระยะเวลาแค่เนี้ยถือว่ามาไกลถือว่ามาไกลมากแล้ว ภูมิใจในตัวเองซะบ้างดิว่าเราเดินทางมากันแค่ไหนแล้วอะไม่ใช่มาโฟกัสแค่ว่าทำไมตอนนี้กูแย่จังวะแต่มึงไม่ได้โฟกัสว่ามึงมาไกลแล้วมึงมาไกลมากแล้วอะ มึงลองคิดดูดิ วันที่มึงแบบไม่มีอะไรอะวันที่มึงแยกมาคนเดียวอะมึงไม่มีใครอะมึงมารวมแก๊งอะตอนนั้นมึงไม่ได้มีใครนะดังนั้นอะวันเนี้ยเวลาจะเปรียบเทียบอะอย่าเปรียบเทียบแก๊งตัวเองกับแก๊งคนอื่น เปรียบเทียบแก๊ง เรากับสมัยก่อนกับตอนนี้ดีกว่า เห็นปะล่ะ อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าซีเรียส ถูกไหมครับ
ผม ไม่ได้เครียดเลยพี่เหนื่อยหน่อยครับ
เสียงมึงออกไงเสียงมึงออกไงเสียงออกไงเสียงมึงออกไงไปพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาร่าเริงเหมือนเดิมครับจบไปหาซ้อมไปอยากเก่งก็ซ้อมครับ อยากเก่งต้องขยันครับ อยากเก่งก็ต้องขยันไปครับ หาซ้อมหาอะไรไปใช่ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งครับ
สำหรับผมอะซ้อมมันสำคัญอยู่แล้วครับแต่น้องๆมันคิดไม่ตรงกับผมครับ
ใช่ ก็เรียก
อยากได้วันละอาทิตย์สำหรับผมมันไม่พอครับพี่
วันละอาทิตย์อาทิตย์ละวัน
ใช่ ใช่ครับ
โอเคอาทิตย์ละวันเนาะ อาทิตย์ละวันเนี่ยถือว่าน้อยไป อันนี้พูดตรง
ๆคือส่วนเยอะที่คิดแบบนี้พี่ผมก็เลยแบบ ผมว่าไม่ได้อะถ้าผมสั่งอาทิตย์หนึ่ง3 วันก็ต้องซ้อม
อาทิตย์หนึ่ง3 วันเนี่ยก็ไปช่วง3 ทุ่มถึง5 ทุ่มก็ได้แป๊บเดียว2 ชั่วโมงไงก็ยังดีหลัง airdrop แรกแล้วก็หลัง airdrop แรกแล้วก็ก่อน airdrop 2ไงที่พี่ทำกันอยู่เนี่ย พี่ยังซ้อมไปนะอาทิตย์ละ3 วันเลยนะพี่อ่ะ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วพี่จริงๆ
ก็ต้องคุย
แต่แค่ช่วงนี้ฟาร์มเรื่องอาวุธ แต่มันจะฟาร์มอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่พี่ฟอร์มมันก็เลยตกอ่ะ
มันก็ต้องแบ่งเวลากันดิว่า จะฟาร์มจะซ้อมอาทิตย์นี้ซ้อมก็ต้องหาจุดที่มัน balance กัน หรือว่าตามเสียงส่วนใหญ่ที่เขาโหวตกันว่าอยากให้ซ้อมหรืออยากให้ฟาร์ม
แต่เสียงส่วนใหญ่มันอยากฟาร์มกันมากกว่าพี่แต่มันไม่ใช่แนวทางของผมอะ คือมันต้องซ้อมอะ
มันก็เข้าใจอะนะว่าเสียงส่วนใหญ่เขาก็อยากฟาร์มกันเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีมันก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของหลายๆคนอะไรประมาณนี้
แต่อย่างพวกผมอะเขาก็คิดว่าเป็นผู้นำ ที่ไม่ได้เรื่องอะพอแก๊งเห็นแก๊งตัวเองเล่นแบบเนี้ยเขาก็ มาคิดมาโทษพวกผมอยู่แล้วอะว่าไม่เอาเวลาไปซ้อมให้น้องปล่อยน้องไปฟาร์มตามใจจะทำอะไรก็
ใครอะ
โดนเปิดค่ะพี่
ใครอะ
เปิดกันมาแล้วค่ะตอน เต็มหน้าค่ะ
ใครเปิดอ่ะใครเปิดอ่ะไม่ใช่ใครไอเนี่ย
อืม
ใครมองไม่ดีอ่ะ
นิดหน่อยครับก็ไม่ใช่คนข้างในแล้วครับ
ช่างหัวแม่งดิเฮีย
เอ้ย
เกี่ยวเฮียอะไรอ่ะ
เจนครับเฮียเจนครับ
เกี่ยวเฮียอะไรอ่ะ จะแคร์ทำไมอะแคร์เฉพาะคนที่รักเราก็พอดิ มึงมีเวลาไปแคร์ทุกคนได้ไงวะกูถามจริงเหอะอันนี้ซีเรียสเลยเนี่ยอันนี้ขึ้นเลยเนี่ย
ไม่ได้แคร์พี่ก็เห็นผมคุยกับพี่โจ๊กตอนแรกพี่โจ๊กเขาก็งอมมันแหละผมก็คุยกับแก
เฮียล่ะ
ผมก็เลยบอกไปว่ามันไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะไปตลอดหรอก
เฮียมันแค่ในเกมมึงก็แพ้ก็แพ้ในเกมชนะก็ชนะมันก็แค่นั้นแหละมึงจะไปซงไปแซะเรื่องฟงเรื่องแพ้ปัญญาอ่อนนี่เฮีย มึงเล่นเกมให้มันแบบให้มีความสุขแพ้คือแพ้แพ้เพราะมึงไม่ซ้อมถ้ามึงซ้อมก็แพ้ก็ว่าไปอย่างแค่นั้นเอง
ก็นั่นแหละพี่
จะไปซีเรียสทำไมอ่ะจะไปต้องไปแคร์ทำไมต้องเอาเวลาไปแคร์คนที่ไม่รักเราคนที่เขาไม่รักเราไม่ชอบเราทำให้ตายยังไง คนที่ไม่รักเราคนที่ไม่ชอบเราทำยังไงเขาก็ไม่รักเราเว้ยถูกปะทำไมต้องเอาเวลาไปทำให้คนที่ไม่รักเรามารักเราวะแล้วเอาเวลาที่เหลือ มาทำให้คนที่รักเราอะมาดูแลคนที่เรารักเราแล้วเรารักไม่ดีกว่าเหรอ
ผมไม่ได้สนใจเขาเลยนะพี่แต่แบบ
ไม่ต้องสนใจดิจะไปแคร์ทำไมอ่ะแล้ว
คนในแก๊งผมส่วนมากอาจจะรู้สึก แย่ไปเองคนที่นำมาตลอดอะไรประมาณนั้นนะพี่
ไม่ มึงเลือกฟาร์มมึงก็ไม่ได้ซ้อมถ้ามึงเลือกซ้อมมึงก็ไม่ได้ฟาร์มมันเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มึงต้องเลือกว่าสุดท้ายมึงเลือกฟาร์มเพื่ออาวุธมีอาวุธเสร็จซ้อมก็ยังไม่สาย ถ้าซ้อมไปปุ๊บโอเคแผนดงแผนดีอาวุธแพ้ก็จบ ก็เป็นหลายมุมอ่ะ
ก็จริงพี่ก็จริง
อ่ะก็จริงอันนี้ก็จริงดังนั้นอ่ะก็ต้องหาทางที่มันแบบ ตรงๆหรือว่าตรงกลางให้มันเจอว่าตกลงคุณจะซ้อมหรือคุณจะฟาร์มถ้าคุณฟาร์มคุณได้อาวุธถ้าคุณซ้อมคุณได้ฝีมือ
คือตอนนี้พี่ patch ปืนมันยังไม่มา patch อุ้มมันยังไม่มาพี่แต่คืออาวุธอ่ะมันมีพี่แต่ค่ะอยู่ที่ประมาณ 3-4 คนนิดหน่อยแต่ผมเลยเลือกที่จะให้ซ้อมอาทิตย์ละ3 วัน ตอนนี้ยังซ้อมผมว่ามันยังทันอยู่พี่
ก็ลองหา
ก็ยังไอ้นี่พร้อมกันได้อยู่อ่ะ
ไม่ต้องลงไม่ต้องเร่งเราเล่นเอา สนุกจุดมุ่งหมายของเราคือเล่นเอาสนุกแพ้ชนะช่างมันแล้วใครจะมองอะไรช่างมัน ถูกไหมดูแก๊งพี่เปาดิเสียไม่ได้เนี่ยเห็นปะแพ้มากระจุยกระจายยังไม่คงไม่เครียดเลยโดนลำอะไรเละเทะไม่ต้องไปสนใจช่างหัวแม่ง เครียดทำไมอ่ะ
อ๋อไม่ได้เครียดครับพี่ไม่ได้เครียดครับ
ก็ขอให้เป็นอย่างที่พูดจริงๆเถอะ
สบายสบายครับ
ดีแล้ว เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะอย่างแพ้อย่างเงี้ยอะถ้าแพ้อะแพ้สเต็ปโหดอย่างเงี้ยอะแล้วมันย้อนกลับมาชนะได้ไหมก็ย้อนไม่ได้แล้วสิ่งที่เราทำได้คืออะไรก็ไปซ้อม ไม่ซ้อมก็ฟาร์มให้อาวุธมันดีๆหน่อยแล้วก็ไป fight ใหม่ก็ยังไม่สายไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ครับพี่
ใช่ครับ
ก็ต้องพัฒนาไปอีก
ถูก
นี่ KOD
นี่ก็พัฒนามาเยอะแล้วเอาอะไรอีกอะจะให้มันดีเลิศประเสริฐศรี perfect อะไรขนาดนั้นน่ะลูกเอ้ย
ข้าวมันปลากายหนึ่งครับ
เดี๋ยวจะให้มันได้ดั่งใจอะไรขนาดนั้นน่ะใจเย็นๆมันเพิ่งเริ่ม
ไม่หรอกครับ
อย่าเพิ่งโทษตัวเอง
ผมก็ไม่ได้คิดว่าแบบผมแม่งต้องชนะทุกแก๊งต้องเป็นที่หนึ่งของในเมืองมันคงเป็นไปไม่ได้อะพี่สำหรับผม
ก็ไม่เป็นไรไงแล้วก็ทำดีที่สุดไงทำไมอ่ะ
ใช่ครับขอแค่มัน ให้มันอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมาให้ใครกดให้ใครมาทำอะไรได้
แล้วทุกวันนี้อยู่ได้โดยที่มีใครกดตรงไหนอ่ะ แล้วทุกวันนี้มี
มันก็มีบางส่วนพี่แต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ส่วนมากเครียดดิเราโฟกัสจุดใหญ่ดิ
ใช่ครับ ผมก็ได้แค่เตือนว่าทำอะไรก็ระวังไว้ก่อน
ก็บอกน้องๆ
เราก็เพิ่งมา
โฟกัสแค่จุดใหญ่มันไม่มีอะไรหรอกก็แค่เปลี่ยนสี แพ้แค่เปลี่ยนสีแล้วก็เอารอยยิ้มกลับมาแล้วก็มาเริ่มซ้อมกันใหม่การที่คุณงอมอ่ะคุณจะไม่ได้ทั้งฟาร์มไม่ได้ทั้งซ้อมคุณจะไม่ได้เลยแล้วคุณก็ตกอยู่ในสภาวะนั้นซึ่งภาวะงอมอ่ะมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเว้ยสู้ไปพักผ่อน recovery ตัวเอง energizing ตัวเองแล้วก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมก็จบละ อันนี้สาระนะอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้คือสิ่งที่พี่ใช้ใน ชีวิตประจำวันชีวิตจริงๆด้วยนะ งั้นมึงจะแพ้ไปตลอดกาล ถ้ามึงงอม
มันก็งอมได้พี่แต่งอมได้ไม่นานหรอกครับ
งอมได้แค่แป๊บเดียวสำหรับพี่นะถ้างอมนะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะแป๊บเดียว ชั่วโมงเดียวคืนเดียว เราก็รีบกลับมาแข็งแรงถ้าไม่อยากชนะ การงอมไม่มีประโยชน์ครับ
ก็ส่วนมากผมเก็บไว้คนเดียวมาตลอดนะพี่
เก็บไว้ได้ครับแต่ต้องสลายมันออกไปด้วยครับทำตัวให้เป็นโปร่งใสครับอะไรเข้ามาครับทำตัวให้ <coughs> ลองจินตนาการให้ตัวเองเป็นโปร่งใสดูดิให้มันสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเข้ามาทำตัวโปร่งใสก็คือมันจะทะลุออกไปทะลุออกไปทะลุออกไปอย่าทำตัวเป็นแบบคนตันๆอ่ะเวลาอะไรเข้ามาปุ๊บเนี่ยเก็บมันไม่หมดเก็บมันไม่หมดเก็บไม่ได้หรอกครับ ของเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มันเข้ามาตลอดเวลาเราต้องทำตัวโปร่งใสให้มันลอยผ่านตัวเราไปบ้างเหมือนกองอากาศนะครับกองให้มันทิ้งๆไว้บ้างไม่ใช่ว่าจะเก็บทุกอย่างให้มันเก็บไว้ที่เราโดยเฉพาะไม่มีประโยชน์ อันนี้ OC เลยนะอันนี้ขออนุญาตพูด OC ด้วย
ครับพี่
ใช่ก็คือเป็นสิ่งที่พี่ทำมาตลอดอยู่แล้วไม่มีประโยชน์ครับ <coughs> เชื่อพี่ อายุเรายังน้อยอนาคตเราใหญ่ไกลครับ ยิ้มเข้าไว้ครับงอมได้แต่ก็ พักได้พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับ
โอเคครับพี่
สไมลี่แก๊ก
แคร์คนที่เขารักเราก็พอ เอาเวลาไปแคร์คนที่เราพออะไรที่ไม่รักเราช่างหัวแม่
บอกให้เราไปคุยกับพี่ต้าเรื่องสีต้องตีชิงกับสภา
ตีชิงสภาด้วยเหรอ
ไว้ก่อนเลย
มาเลย
ใช้สีส้ม
เอาเลย
สภา
เอาเลย
กูไปช่วย
เอาผมเอานะ
กูเอง
ผมเอาเลยนะ
กูเอง
โอเคครับพี่เปา
ผมเอานะ
ฮัลโหลครับ
คนในคนเมื่อกี้ครับ
ผมเอานะ
ฮัลโหลครับ
สีส้มอ่ะ
เขาบอกเก็บเดือนละ 10M อ่ะถ้าอยากใช้อ่ะ
ถ้าผมขอใช้สีสูตรผมเหมือนสภาเนี่ย ถ้าหัวผมเหมือนสภาเนี่ยผมสภาต้องเปลี่ยนผมต้องเปลี่ยนหัวหรือว่าสภาต้องเปลี่ยนสูตรครับ
ว่าไงครับ
ขอโทษครับ
อะไรนะอะไร
เปล่าครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ตั้งนาน
อ๋อพี่ชายผมบอกว่า
ครับผม
บอกอย่างนั้นนะครับ
ตามผม จะได้บอกว่าต้อง
เวลไม่ใช่ไอ โซ อเล็ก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 
ครับครับพี่ ฮัลโหลครับพอดีผมจะมาใช้สีส้มอะครับมันต้องใส่กับสภาไหมครับ
อุ้ย
ต้องจริงกับสภาไหมครับ
พอดีผมจะมาเป็นแม่สีครับ สีส้ม
แล้วก็จะเป็นแม่สภาด้วยครับใช่ครับสภาติดอะไรไหมครับ ถ้าสภาใช้สูตรเดิมผมขออนุญาตไอ้นี่นะเดือนละ 5M
ครับผมพอพี่ผมใช้หัวสีส้มครับมีรังแคนิดหน่อยครับ
ย้าย
เอาขัดนะอันนี้ขัด story นะ
อ้าว
breaking นะครับ breaking นะ breaking นะ
อันนี้ DK นะ DK นะ
เดี๋ยว
อ้าวไปเลยอ้าวอเล็กเอาเล็กยังไงอ่ะ
โอ้ผมบอกให้นะ
ไปเลยอ่ะ
ผมไปเมืองไหนผมตีหมดอะสภา ผมใส่มาหมดแล้วสภา
หักหน้า
เอานะ
หักหน้า
ผมเอานะผมบอกเลย
จริง
หักหน้านะ
ถูก
แล้วผมเอาด้วยไง
MG นะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ถูกที่พี่พูดก็มี
เอานะ
เมื่อกี้รถมา MG อะไร
ถูก
รถยนต์
ถูกใช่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 นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นไงอยู่ข้างหลัง
น่าตะกี้เราว่าไงนะพอดีผมจะแคส
อุ้ย
โอ้โห
ผมเห็นแล้วแต่ผมได้ยินแล้วแหละที่พูดตะกี้
ใช่ครับก็พูดอย่างที่พูดนั่นแหละครับ แต่อเล็กพูดนะครับ KOD พูด
เอา ไม่พี่เปาพูดครับผมไม่ได้เกี่ยว พี่เปาพูดครับ
โดนขังลืมนะ
เปาโดนขังลืม
And how careless we could be.